โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะสอน trick เนี่ยให้สุ่มซิตลาลีแบบไม่หลุดครับ win rate แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีแรกนะครับ ให้เราดูการตั้งค่าทีม ถามว่าการตั้งค่าทีมมันสำคัญยังไง ซึ่งเราจะเอาซิตลาลีมาไว้ตรงไหนเนี่ย เราต้องเตรียมไว้ให้ตรงนั้นครับ ซึ่งอย่างทีมนี้ใช่ไหมผมจะเอาซิตลาลีเนี่ยมาแทนนิวิเลตครับ เพราะว่าให้มาวิก้าเนี่ยเป็น ดี พี เอส หลัก เราก็เอาพี่นิวิเลตออกเลยครับ และตรงนี้ก็ไม่ต้องโฟกัสอะไรแล้ว ทีนี้สูตรต่อไปนะครับ ให้เราเอามาวิก้าไว้คนแรก อ่าสูตรประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ให้ไซโลเนนอยู่คนสองครับ อ่าประมาณนี้ แต่ว่าหลักๆให้เรียงกันประมาณนี้ก่อนครับ พอผมได้ซิตลาลีมาซิตลาลีก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนดูภาพนี้ไว้เลยนะครับ ผมจะเอาซิตลาลีมายืนไว้ตรงนี้ครับ โอเคนะ สูตรต่อไปนะครับ ให้เรากดออกเลย ต่อไปก็จะเป็นการเก็บ ulti ให้ครบทุกตัวก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บ ulti ให้ครบก่อนนะครับ โอเค เมื่อเก็บ ulti ครบนะครับ ให้เรามาที่ร้านนี้นะครับ พิกัดก็อยู่ใกล้ๆสนามรบเลย ซึ่งวิธีไปนะครับ นี่ ให้เรามาประมาณเขตนี้นะครับ จะมีที่ให้เรานั่งอยู่ อ่าเราก็นั่งไปเลยครับ ซึ่งตัวละครที่นั่งเนี่ยสำคัญมาก เราต้องเอา ดี พี เอส นั่งเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นสูตรเลยนะ แล้วเราก็นั่งไปเลยครับ อ่า นี่นะครับ สูตรทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ทุกตัวละครต้องใช้ ulti ก่อนจะนั่งนั่นเอง อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ อ่า ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราใช้ ulti ตัวละครให้ครบก่อน ย้ำนะครับว่าแค่ ulti นะ โอเคครับ จังหวะนี้นะครับ นั่งเลย อ้าวลงจากรถไม่ได้ โอเค เราลงจากรถแล้วเราก็นั่งเลยครับ อ่า หลังจากนี้นะครับ สุ่มเลยครับ อันนี้เป็นสูตร win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ได้แน่นอน ให้เรามาดูที่ซิตลาลีเลย เดี๋ยวเผื่อใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมเปิดประวัติให้ดูนะครับ อ่า ประวัติที่ผมสุ่มล่าสุดนะครับ ก็เป็นไซโลเนนนั่นแหละครับ แล้วก็มีประวัติอยู่อีกห้าครับ ซึ่งผมก็ไม่นับอะไรแล้วกัน พอดีมันเข้าใจง่ายอยู่เพราะมันเป็นเลขห้า ซึ่งเรามาดูกันเลยครับ และงบประมาณการที่เราเตรียมไว้วันนี้ครับ มีการันตีออกทองแน่นอนครับ แต่ว่าในเมื่อประวัติสุ่มไปแล้วห้า ดังนั้นเราแลกไปเจ็ดสิบห้าโลพอครับ โอเค เราแลกไปเจ็ดสิบห้าโลเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าลืมครับ มีอันเก่าอยู่อีกเจ็ดโลนั่นเอง แต่ว่านั่นไม่ใช่สำคัญครับ สิ่งที่สำคัญเลยผมจะสุ่มซิตลาลีก็พอครับ และก่อนจะเริ่มสุ่มกันคลิปนี้ผมอัดวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ มันก็เลยเหลือสิบแปดวัน แต่คาดว่าน่าจะลงวันที่หนึ่งสิงหา ซึ่งณวันนี้นะครับผมได้อัดคลิปเนื้อเรื่องไปเป็นเรียบร้อย ผมพยายามเร่งทำแล้วครับ แต่ไม่ทันจริงๆ คาดว่าวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์น่าจะทันอยู่ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ซึ่งปกคลิปก็จะเป็นอันนี้เลยครับ คิดว่าเป็นเวอร์ชัน demo ก็ได้นะ เพราะว่ามันยังไม่สวยเท่าไหร่ มันยังไม่ถูกใจผมเอาง่ายๆ เพราะว่านะวันนี้ไม่ทันจริงๆครับ ผมจดสคริปต์ไปประมาณเป็นหมื่นตัวอักษรแล้วครับ ยังไม่ทันเลยนะฮะ โอเค กลับมาเข้าเรื่อง มาเริ่มสุ่มซิตลาลีกันเลยครับ ซึ่งสูตรหลังจากนี้ไม่มีอะไรแล้ว เราสุ่มตามปกติเลยครับ ไม่หลุดแน่นอน อย่างที่ผมให้ดูนะครับ ไม่มีการันตีครับ มาดูกันได้เลยครับ ไปสิบโลแรกครับ ออกทองเลยปะเนี่ย เมื่อกี้ค้างๆ ยังนะครับ ยังใจเย็นก่อน เราข้ามไปเลยครับ ไม่มีอะไรสำคัญ อ่าได้ฟิตดีนะครับ เอาฟิตตัวแรกของ ไอ ดี เหรอเนี่ย เฮ้ย ไอ ดี ผมไม่มีฟิต โอ้โห เวลจะตันอยู่แล้ว แต่ช่างมันครับ นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราควรสนใจ สิ่งที่เราควรสนใจคือยายซิตลาลีเท่านั้น ไปอีกสิบโล เป็นยี่สิบนะครับ ยัง ยังไม่ออกนะครับ ถ้ายังไม่ใช่ข้ามไปเลยครับ เดี๋ยวนาน แค่นี้ก็น่าจะนานแล้วนะ โอเค ต่อไปครับ สามสิบ ซึ่ง ไอ ดี นี้ไม่ใช่ ไอ ดี สายเติมนะครับ ไอ ดี นี้ผม ไอ ดี ฟรีเลย อ่า สามสิบ ไม่ออกนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ สี่สิบ โบ อ่า หลังจากนี้มีโอกาสออกทองแล้ว อ่า สี่สิบ ยังครับ ยัง ยังไม่ออก ต่อไปครับ เมื่อกี้ สี่สิบ ตอนนี้ ห้าสิบ ครับ โบ ห้าสิบ ออกเลยปะเนี่ย เอาดี เอ้ย ห้าสิบ ออกทอง เร็วไปไหมพี่ สูตรนี้ไปทำตามกันได้นะครับ ไม่หลุดชัวร์ ให้ผมกดข้ามเลยไหม ไม่เอา เอาลุ้นนิดนึง เพราะว่ามีโอกาสออกสองตัว ยัง คือหนึ่งตัวออกแน่นอนครับ ไม่ต้องลุ้น หนึ่งตัวมาแน่นอน โบะ เอ้า โอ้โห ตกใจหมด สู ได้เป็นสกิวิเชียลนะครับ โบะ ยังนะครับ อันนี้ผมไม่ได้นับเลยนะ เป็นเท่าไหร่อะไรแล้ว ไม่สนครับ ผมจะตามหายาย ผมไม่สน ยัง ยังไม่ถึงอีกเหรอ มันจะหมดสิบโลนี้แล้วเนี่ย ยัง โอ้โห คือลึกแท้พี่ ยัง เอ้ย มันไม่ลึกนี่หว่า มันแค่ห้าสิบกว่าเองปะ น่าจะห้าเจ็ดห้าแปดแล้วอันเนี้ย โบะ พอผมได้ซิตลาลีมา ซิตลาลีก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนดูภาพนี้ไว้เลยนะครับ ผมจะเอาซิตลาลีมายืนไว้ตรงนี้ครับ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ แต่ใจเย็นครับทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวังครับ มันมีหลังจากนี้อีก ถ้าไม่เชื่อดูนะครับ เออ ออกมาตัวสุดท้าย ประเด็นคือเป็นกลุ่มดาวด้วย มันเคยเกลือมากว่านี้แล้วครับ อ่ะก็เป็นไงครับผลงานผมทุกคนเห็นซิตลาลีไหม นั่นแหละครับซิตลาลีผม อ๋อ มัน มันบางเหรอ เดี๋ยวออกให้ เดี๋ยวออกให้ <laughs> ทำไมได้โมนาวะ ทำไมอ่ะ แต่อย่าลืมนะครับว่าทีมนี้ก็บัฟเหมือนกัน และประเด็นอะไรรู้ปะ โมนาผมเวลหนึ่งผมไม่ได้ปั้นได้กลุ่มดาวมาแล้ว หลังจากที่ตัวละครของตนเองในทีมเนี่ยโจมตีศัตรูที่อยู่ภายใต้สภาวะโอเมน โอเมนหมายถึง ulti ล็อกขังอะเหรอ ความเสียหายจากการชาร์จไฟฟ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จจันทรา เอ้ย เดี๋ยวนะ ความเสียหายที่เกิดจากการชาร์จจันทรา อันนี้เขาเพิ่งเพิ่มมาเหรอ เพราะว่าชาร์จจันทรามันเพิ่งมาครั้งแรกก็ต่อเมื่อตอนที่น้องเนฟฟ่าเข้ามา เอาเขาเพิ่งเพิ่ม เขาเพิ่มกลุ่มดาวมาโดยที่เกมไม่ประกาศอะไรเลยเหรอ หรือว่าผมที่ไม่รู้วะ ไม่ หรือว่ามันมีมานานแล้ว ใครที่รู้ความจริงนะครับ เม้นบอกผมด้วย เพราะว่าผมก็เพิ่งมาดูเหมือนกัน แล้วผมก็เพิ่งได้เมื่อกี้ด้วยนะครับ ถ้าเขาเพิ่งเพิ่มมาแปลว่าผมเปิดเผื่ออนาคต ถูกไหม อันนี้ผมรอบคอบไหมครับ แล้วก็มีความเสียหายจากการระเหยกระจายธาตุน้ำ ซึ่งทุกอย่างอ่ะมันปกติเว้ย แต่ว่าชาร์จจันทรามาตั้งแต่ตอนไหนวะ อันนี้ไม่รู้เลยนะครับ ไม่เคยมาอ่านเหมือนกัน แต่ทุกคนอย่าเพิ่งท้อครับ สำหรับสูตรผม ไปสุ่มไหนๆก็มีการันตีแล้ว ขออนุญาตเอา สามสิบ กว่าโลที่มีทั้งหมด ลงทุน เผื่อมันจะออก อย่างน้อยมันหลุดมันก็หลุดไวถูกไหม แลกหมดไม่สนอะไรทั้งสิ้น มา สี่สิบเจ็ด โลนี้เพื่อเธอ ไป เผื่อออก ยัง ทำไมลึกจังวะพี่ เอต่อไป ยี่สิบ ยัง ขอทองเร็วกว่านี้ได้ไหมอะ ค่อยจะร้องไห้แล้วนะ ต่อไป สามสิบ ครับ เฮ้ย เมื่อกี้มันค้าง มันค้างแบบนี้ ต่อไปครับ สี่สิบ โบะ สี่สิบ ก็ไม่ออก ต่อไป ห้าสิบ โลครับ ถ้าผมได้ถือว่าผมยังไม่แห้วนะสำหรับคลิปนี้นะ โบะ ห้าสิบ ครับ เท่าโมนาเลยเปล่า ไม่เท่า มันเอาผมสุดว่ะ โอเค สรุปเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ Citlali ไม่สมหวังครับ ผลงานที่ได้ก็คือน้องคนนี้นั่นเอง แต่ว่าโมนาสิ่งที่ชนะตัวละครอย่าง Citlali เลยคือ buff ได้ทุกรูปแบบนะครับ แต่ว่าปัจจุบันถือว่าหดหู่มากนะ แล้วก็มีการสำรวจ นี่เป็นไง โมนาไม่เก่งตรงไหนครับทุกคน อยากร้องไห้วะ ซึ่งก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ต่อให้ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้ แต่ว่าผมไปเล่นต่ออีกนิดก็คงได้อยู่ดีครับ กิจกรรมหรือว่าทดลองตัวละครผมยังไม่ได้ทำเลยครับ ซึ่งขอฝากอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปเนื้อเรื่องที่จะลงน่าจะเสาร์ไม่งั้นก็อาทิตย์ครับ จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนั่นเอง ซึ่งก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ คลิปนี้น่าจะคาดว่าลงทันหนึ่งสิงหานะ ก็สวัสดีเดือนสิงหานะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณสำหรับการดูจนจบด้วยครับ ไปแล้วครับ สูตรนี้ไปทำตามกันได้ แต่ทำทำไม